สวัสดีนะครับ คลิปนี้จะมาแชร์ข้อมูลเล่าสู่กันฟังนะครับ เกี่ยวกับการลงทุนในที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์ในลักษณะที่เป็นสัมปทานนะฮะ คือ จะเล่าให้ฟังนะครับ ยิ่งเวลาผ่านไปมากเท่าไหร่ ที่ดินหรือว่ามูลค่าเศรษฐกิจของ สัมปทานที่เราถืออยู่นะมันก็จะใช้คำว่าทวีคูณ มูลค่าเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะเนื่องจากอะไรฮะ เนื่องจากเนี่ยโครงการเซเซตแก้งซันเราอยู่ตรงนี้นะครับ ที่เราจะทำทั้งโซล่าทั้ง hydro นะฮะ อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วมันจะมี แหล่งท่องเที่ยวเดิมอยู่นะ ตาดเสร็จตรงนี้นะฮะ ตรงนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเดิมนะครับ ที่อยู่ เป็นตาดนะครับ คนเขาก็มาเที่ยวอยู่แล้วนะ คนลาวนะแต่ว่าเราจะพัฒนาให้มัน มีนักท่องเที่ยวจีนเข้ามาได้นะครับ นะเพื่อดึง เม็ดเงินมาจากจีนนะครับ นะเพราะว่าเขื่อนเรากั้นตรงนี้นะเขื่อนเรากั้นตรงนี้ นะ แล้วก็มี เมืองโขงเนี่ย พื้นที่เศรษฐกิจตรงนี้นะเขาจะ จีนก็จะมาลงทุนนะ ดังนั้น สนามบินตรงปากเซตรงนี้นะครับ ถ้านักท่องเที่ยวนะครับบินมาเพื่อที่จะมาเที่ยวที่เมืองโขงเนี่ย บอกได้เลยนะครับ โครงการเราอยู่ใกล้กว่าทำเลดีกว่านะครับ นะ นักท่องเที่ยวบินมาที่สนามบินปากเซนะครับ เขามาเที่ยวที่เซเซตแก้งซันเราแน่นอน นะแล้วก็ มี port ดานังด้วยนะครับ ดานังนี่ก็เวียดนามนะเวียดนาม ฝั่งไทยก็อุบลนะฝั่งไทยก็อุบล ข้างบนก็จะมี เรียกว่าสวรรค์เซโนนะครับ นะข้างบนตรงนี้นะครับจะมีสวรรค์เซโน ดังนั้นเนี่ยพื้นที่เรา ถือว่าเป็น location ที่ดีมากนะอยู่ตรงกลางเลยระหว่างเขตเศรษฐกิจ นะครับ ของเมืองโขงที่กลุ่มทุนจีนจะมาทำนะครับจะมาปั้นนะ กับสวรรค์เซโนที่ติดกับมุกดาหารนะนี่คือโซนลาวใต้เนี่ยเราอยู่ location ที่เรียกว่าอยู่ตรงกลางเลยนะ location ที่ดีมากนะ ดังนั้นเราก็คงไม่ได้พัฒนาแค่โครงการโรงไฟฟ้านะเพราะโรงไฟฟ้ามันเป็นแค่ เขาเรียกว่าเป็น infrastructure นะครับโครงสร้างพื้นฐานนะถนนน้ำไฟมันต้องมีนะ แต่ต่อไปตรงนี้มันจะเป็นเมืองนะเป็นเมืองนะเราก็ต้องพัฒนาเป็นอสังหาในลักษณะที่ ขยายไปเรื่อยเป็นเมืองท่องเที่ยวเป็นเมืองอุตสาหกรรมอะไรก็ว่าไปนะครับตามแต่พื้นที่เศรษฐกิจในแต่ละโซนนั้นๆนะครับ นะดังนั้นก็ลองมาติดตามเราดูนะครับ ว่ามันจะ เป็นยังไงในแต่ละ step แต่ละ step ไปนะครับโอเคสวัสดีครับ